Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive.
ครับผมต้นจักริดนะครับ วันนี้ก็มาขอ test ตัวน้ำยานะครับ Glass Coating ที่ Fix Carcare นะครับอันนี้รถที่ผ่านการเคลือบแก้วมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับผม test ให้ดูครับ นะฮะ เม็ดน้ำนะครับ จับตัวเป็นวงกลมนะครับ เห็นง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือตัวเนี่ยฮะเม็ดน้ำนะครับ นะฮะ อันนี้คือคุณสมบัตินะครับพิเศษนะครับของ Glass Coating นะครับเคลือบแก้วนะครับ ก็คือ เงางามนะครับทำความสะอาดง่ายเปื้อนยากนะครับ3ข้อนี้ครับง่ายๆครับแล้วก็เคลือบแก้วเพียงหลักพันบาทนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงทำราคาได้ไม่แพงนะครับ ผมอยากให้คนไทยใช้ของดีในราคาที่ไม่แพงนะครับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกคนนะไม่ว่าจะ คุณจะมีฐานะปานกลาง ยากจนหรือว่าฐานะรวยก็สามารถใช้คุณภาพเดียวกันได้นะครับ นั่นคือเจกปัจจัยหลักๆของชีวิตผมนะครับ ที่ ดูแลคุณลูกค้าพี่ๆน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆ ในเรื่องของการสร้างรอยยิ้มนะครับ คุณภาพนะครับ ตอบโจทย์นะครับ ตอบทุกคำตอบนะครับ ที่เกี่ยวกับ การดูแลรถนะครับ ผมเปิดบริการมาแล้ว10 ปีนะครับถ้าท่านสนใจหรือว่าอยากทำก็ inbox มาปรึกษาผมได้นะครับ ผมต้นจักริดยินดีให้คำปรึกษาก่อนการตัดสินใจนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ มาสอบถามข้อมูลได้นะครับ พี่ผมต้นจักริดยินดีบริการครับ สวัสดีครับ ลองดูครับนี่ครับพี่ Glass Coating หลักพันนะครับ ได้ขนาดนี้นะครับนะฮะอันนี้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับ
Our stories unfold. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold.